ครับผม
ค่ะ อ่าพี่มงคลนะเปิดมาวันนี้สวยๆเลยค่ะ บวกมา แปด จุดกว่าๆแล้วค่ะตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะมุมมองของพี่
ก็ <coughs> ตลาดตอนนี้เนี่ยก็ โดยรวมๆมันถูกชี้นำด้วยด้วยการเมืองเราเป็นหลักเลย แล้วก็
ค่ะ
เรื่องตลาดต่างประเทศเนี่ยมาเป็นรองแล้วนะครับ
อืม
เอ่ออะไรที่เปลี่ยนแปลงและทำให้วันนี้เราเราขึ้นเยอะ นะครับ เมื่อวานอันนี้ก่อนก่อนอื่น ปกติ pattern ของ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance เนี่ยสองวัน สองวันก่อน Rebalance จริงเนี่ยหุ้นจะเหวี่ยงมากเป็นพิเศษ
อืม
เหวี่ยงแบบไม่ต้องดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วพอวัน rebalance เนี่ย มันจะมันจะมันจะกลับสู่สภาวะปกติ
ค่ะ
นี่คือเป็นปกติของตลาดในการ rebalance เอ็ม เอส ซี ไอ เกือบเกือบจะทุกรอบอยู่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของเอ่อเหตุผลหนึ่งตลาดอเมริกาเองเนี่ย หลังจากที่โดนกระหน่ำจากเรื่อง NVIDIA สองวันที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ จี ดี พี ออกมาดีเนี่ยก็เลยไปหนุนตลาด อเมริกา แล้วก็เช้านี้ตลาดเอเชียส่วนใหญ่ก็ก็เปิดบวกด้วย ส่วนของไทย จะเรียกว่าบวกหรือลบ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมมองว่าการเมืองเราอ่ะผมผมแยกเป็น ผมแชร์หน้าจอได้ไหมเอ่ยจะคุย
ค่ะเชิญค่ะ
ดีครับแชร์เลยครับจะได้เห็นประเด็นเห็นตาราง
ง่ายขึ้นนะ
เห็นกราฟ อ่า
อืม
ผมมองการเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้ย้ำนิดนึงเพราะว่า ผมพูดทุกครั้งก็น่าจะใช้ลักษณะเดียวกันก็คือว่าการเมืองเราเนี่ยช่วงแรกเนี่ย honeymoon period เราจะ ขึ้นมานิดนึงก่อน เราตอนแรกเรามองว่าหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ แล้วก็จะพักตัว แล้วก็จะขึ้นต่อ
อืม
หรือจะลงต่อ หรือจะกลับมาลงนะครับ นี่คือวันนี้เราอยู่แถวๆนี้อยู่ นะครับ เพราะว่าเราขึ้นจาก เราดีใจที่ การเมืองมันจะเปลี่ยนสักทีหนึ่งเรานั่งทนมาหนึ่งปีนะ นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับ แล้วก็พอมีรู้สึกมีเขาเรียกว่าเป็นแสงสว่าง นะครับ ที่ปลายอุโมงค์ นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยคนรู้สึกมีความหวัง คนก็เลยซื้อหุ้นกลับ
อืม
พวกคนที่ short sell พวกอะไรพวกนี้ก็ cover short ด้วย นะครับ มันจะ cover short มาระดับหนึ่ง ซึ่งก็แล้วแต่หนึ่งสามห้าศูนย์ตามที่ผมคิดหรือหนึ่งสามหกศูนย์ก็แล้วแต่ แต่มันก็จะพัก แล้วก็กลับมารอดูว่าอ่ะจากนี้ไปเนี่ยเมื่อครม.เริ่มจะเริ่มทำงานจริงเนี่ยมันจะไปยังไงก็อีกช็อตหนึ่งถ้าถ้ามองว่าดีเนี่ยก็ไปเลย แต่ถ้าเกิดมองว่าไม่ดีเนี่ยก็กลับลงไป มันจะเป็นลักษณะนั้นเป็นเรื่องที่เราเรามองทางเดินไว้วันเนี้ยถ้าเกิดเรามองทางเดินตอนนี้จริงๆอ่ะเราถามว่าเราคิดยังไงเราคิดอย่างนี้ครับ ขึ้นมาพักแล้วก็ไปต่อ เป้าหมายไกลๆหน่อยก็คือ พันสี่ร้อย นี่คือสิ่งที่เรามองไป วันนี้เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่แต่เรียกว่าอย่างหนึ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่ไม่ดีก็ได้ อย่างหนึ่งที่ดีก็คือ ดูเหมือนว่าพรรคประชาพรรคประชาธิปัตย์นะครับน่าอาจน่าจะเข้ามาเสียบในเรื่องของตัว ตัว พรรคร่วมด้วยแล้ว แล้วก็พรรค พลังประชารัฐก็ยังอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย พรรคร่วมเนี่ยถ้าเกิดรวมแบบนี้ได้เนี่ยพรรคร่วมเดิมสามร้อยสิบสี่ประชาธิปัตย์บวกเข้ามายี่สิบห้าแล้วก็เสรีรวมไทยไปหนึ่งเราจะเป็นสามร้อยสามสิบแปดเราจะมีเสี่ยงที่มีเสถียรภาพค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้น่าจะเป็นลักษณะนั้นแล้วถามว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนทุกวันมันถามว่าแล้วผมพูดในมุมนี้หมายความว่าไงหมายความว่า เราได้มีอยู่มีมีเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งเข้ามาก็คือ พรรคร่วมเนี่ยมีเสี่ยงที่มีเสถียรภาพมากขึ้น แต่ในในฝั่งที่เป็นความกังวลก็คือว่าอ่ะแล้วอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครตามการเมืองเราจะรู้ว่า มันมีเรื่องการที่แต่ละพรรคเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประเภท เอ๊ะทำไมประชาธิปัตย์เข้ามาไม่ พรรคเข้ามาจริงๆแต่มีการเสียงตอบโต้ พลังประชารัฐเมื่อวานบ่นเมื่อวานพูดมัน มันเกิดอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็น ข่าวข่าวลบเติมเข้ามาด้วยมันผมก็เลยมองว่าวันนี้ตลาดเองอาจจะได้ต่างประเทศเข้ามาช่วยเรื่องการเมืองดูเหมือนอาจจะดีใจในมุมที่เอ้ยเสียงรัฐบาลมันเยอะขึ้นเนาะ แต่ว่าผมก็กลับมองว่ามันมันเป็นลักษณะที่เรียกว่ายังยังเอาแน่เอานอนไม่ได้กับการเมืองมันผมผมก็เลยมองว่าขึ้นได้ก็แค่เป็นเป็นการ
อืม ค่ะ
rebound ครับนี่คือ ภาพใหญ่ๆของตลาดเนี่ยวันนี้มันถูกชี้นำด้วยเรื่องอะไรแบบนี้แหละนะครับ
อือฮึค่ะนอกจากนั้นก็มีเรื่องของสหรัฐที่ต้องรอดูตัวเลขของเขาคืนนี้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคะ
คืนนี้ P ตัว พี ซี อี หรือว่าค่าใช้จ่ายของตัวผู้บริโภคเองนะเนี่ยเดือนก่อนมัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนนี้เนี่ยก็คาดว่าประมาณ สองจุดห้า เหมือนเดิม
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นคอก็เท่าเดิมอะขึ้นนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าต้องดูไหมต้องดูเพราะว่าตัวนี้บางทีเนี่ยคนอเมริกันจะใช้เป็นตัวหลักๆในการ ดูในเรื่องของตัวดอกเบี้ยแต่ว่า ถามว่ามันซีเรียสขนาดไหนไม่มากครับเพราะว่าคุณพาวเวลแกเคาะวันมาแล้วลดดอกเบี้ยเนี่ยคือสิบแปดกันยายน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ถ้าเกิดมันคุณไม่ได้พุ่งไป สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรกับการตัดสินใจใน ในวันที่สิบแปดกันยายนแล้วครับ
อืม อือฮึค่ะ
อืมครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองภาพแบบนี้เนี่ยเราเราวางเกมกับตลาดหุ้นยังไงดีฮะพี่มงคล
โอเคพอพอเราดูภาพแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องเล็งเราต้องก่อนอื่นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าตลาดจะเป็นยังไงแต่ว่าดูจากเราต้องตั้งไว้ในใจก่อนทุกๆคนก็ต้องตั้งไว้ว่าเอ้ย เรามองภาพตลาดแบบไหนถูกไหมครับทุกคนบางคนบอกว่าอย่างผมอ่ะผมมองภาพแบบนี้คือพักแล้วไปต่อบางคนบอกเอ้ย พักแล้วลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มองพักแล้วลง ขายครับตอนนี้ จริงๆเราอ่ะให้นักลงทุนเนี่ยในเราของเราเองเนี่ยมีการ take profit เนี่ยมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วให้ไล่มาตลอดแล้วก็
ค่ะ
switching บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดในมุมของดาโอเนี่ยเรามองแบบนี้ครับเส้นเป็นเส้นสีเขียวคือเราคิดว่าพักเราขึ้นนะครับตลาดหุ้นอาจจะอาจจะมีการพักตัวนิดหน่อยแล้วก็ไป พันสี่ร้อย ในอีกไม่นานนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการวางกลยุทธ์เนี่ยเราวางยังไงนะครับ
อืม
โอเคครับ คือตอนนี้เนี่ยผมมองอย่างนี้ก่อน ช่วงสั้นเนี่ยยังเป็นชะลอการซื้อไปก่อน ที่เหลือเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยก็โฮไว้นะครับ แล้วก็เน้นเฉพาะตัวมากขึ้น นี่คือภาพในมุมของธีมการลงทุนเรานะ หุ้นที่เราแนะนำเราจะแนะนำอยู่สำหรับการซื้อนะครับ เราบอกก่อน ผมบอกก่อน ผม ผมตัดหุ้นที่เป็นมาตรการแจกเงินทิ้งหมดเลย
อืม
เพราะว่าเรายังไม่ชัวร์ว่า อ่า เขาจะแจกยังไง แล้วแจกแล้วเนี่ยได้ประโยชน์หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดคุณแจกเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยได้อะไร อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า วายุภักษ์ในมุมเราเรามองว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะมีหรือเปล่า จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ มีไปก็ไม่รู้จะมีทำไม ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ ยิ่งไปเอาเงิน แต่ถ้าเกิดมองสองมุมนะครับ ถ้าเกิดไปเอาหุ้นมาจากที่กระทรวงการคลังถืออยู่แล้ว อันนี้จะมีผลต่อตลาดน้อย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหุ้นเรียกว่าจำนำหุ้น คล้ายๆจำนำหุ้นแต่
ครับ
อืม
ถ้าเกิดตั้งกองมาแล้ว ดึงเงินก้อนใหม่ขึ้นมาเลย อันนี้อาจจะช่วยตลาดได้บ้างเล็กน้อย ผมใช้คำว่าเล็กน้อยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเม็ดเงินที่เข้ากองทุนเนี่ย มันจะไม่ได้เข้าแบบประเภทอยากจะซื้อหุ้นแบบลุยแหลกแจกแถมหรอก เพราะอะไร เพราะว่าคนเองเนี่ย ผมเชื่อว่าหลังๆอ่ะ ค่อนข้างจะเข็ดขยาดกับลักษณะการลงทุนแบบนี้
อืม
นึกออกไหม มันเหมือนกับคุณเอาเงินไปอยู่ในกองทุนอ่ะ เหมือนกับคนจะมองว่ามันเหมือนกับการจมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตั้งค่าคาดหวังกับวายุภักษ์ นี่คือสิ่งที่ผมคิดอยู่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นในหุ้นของเราเองอ่ะจะเลือกเป็น selective buy เลย
อืม
แบงก์ SCB เค บี เค ที บี ครับ เราชอบในมุมของปันผล เราชอบในมุมของกำไร แล้วก็ True Advance เนี่ยนะครับ เราชอบในมุมของตัว growth แล้วก็อย่าง Advance เนี่ยมันกรณีของการ synergy จากการรวมรวมกิจการระหว่าง Gulf กับ InTouch เนี่ยผมเชื่อว่า Advance ได้ประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็ตัวแม่เลยก็คือ Gulf Energy ผมเชื่อว่าก็เป็นตัวเรือธงตัวหนึ่งของของหุ้นพลังงานตอนนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือตัววาครับ ผมเชื่อว่าวาตัวนี้ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากการย้ายฐานจากการที่มีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้นนะนี่คือเป็นหุ้นประมาณ สี่ห้า ตัวที่เราแนะนำในตอนนี้ครับ
อ่ะ
ค่ะแล้วเห็นมีส่วนของ cover short ตัวที่แบบถูก short กันไปเยอะๆด้วยใช่ไหมคะเห็นหน้าจอพอดี
ด้วยครับพวกท็อป พวกทิสโก้ ฮาน่า เอ โอ ที สผ เดลต้า พวกนี้ ก็ถ้าเกิดผมมองว่าตอนนี้ถ้าเกิดฝรั่งจะกลับมา cover short อ่ะ ถ้าเกิดคุณดูหุ้นตัวนี้คุณจะพบว่าหุ้นเหล่านี้มันถูกมันถูก short มาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขากลับมามา
อืม
short หุ้นเนี่ย เอ้ย กลับมา cover short เนี่ย หุ้นเมื่อกี้เนี่ยประมาณหกตัวเนี่ยได้ประโยชน์ แต่วันนี้เมื่อกี้ที่ผมไม่ได้พูดนะ เพราะว่าผมดูจากทรงของการ การ การ short sell เนี่ย อันนี้ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
พบว่าตอนนี้เนี่ยเริ่ม เริ่มมีรายการ Short sell กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นสองวันติดต่อกันทำให้เรายังไม่ค่อยกล้าที่จะผลีผลามก็ไป เล่นหรือว่าเก็งไอ้หุ้นที่เข้ามา short ใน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  list เมื่อกี้นี้
โอเคค่ะ
อืมอ่ะนะฮะนี่พี่มงคลผมขออนุญาตถามคือวันนี้เนี่ยผมกำลังส่องเรื่องของ fund flow พอสมควรอยู่เหมือนกันแล้วเราก็เห็นภาพของ
ครับ
fund flow มันถูกเทขายในฝั่งของประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับ NVIDIA เนี่ยประกาศผลประกอบการออกมาดีดีนะ
<laughs>
นะฮะดีกว่าคาดด้วยนะฮะแต่นักลงทุนก็ไม่ได้ตอบรับใดๆและขายแหลกลานด้วยนะฮะ
อืม
อ่าเพราะว่ามองภาพว่าเอาลุกโตน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยตรงไหนนะฮะเอ่อตรงนี้เนี่ยเราเราเริ่มเห็นสัญญาณอะไรใดๆไหมฮะเกี่ยวข้องกับ fund flow
คือตลาดที่เป็นตลาดที่เคยดีมาช่วงก่อนหน้านี้ดีทั้งเรื่องเศรษฐกิจตัวเองดีทั้งเรื่องผลประกอบการบริษัทตัวเองนะครับแล้วก็ดีทั้งเรื่องของเก็งเฟดลดดอกเบี้ย วันนี้ข้อมูลเหล่านั้นมาเฉลยหมดแล้วครับ
อืม
เราถึงสังเกตให้เห็นได้ว่าตลาดหุ้นน่ะสองอาทิตย์ก่อนหน้านั้นดีดีเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นไทย ไทยไม่ค่อยดี กับบางประเทศแถวๆเอเชียไม่ค่อยดี อ่าพอพออาทิตย์ ถึงอาทิตย์นี้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มเฉลยหมดแล้วก็พูดตรงๆว่า sell on fact นั่นแหละมันก็เลยเกิดการขายเกิดขึ้นในตลาดที่เป็นพัฒนาแล้วเกือบทั้งหมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราดูจากหน้าจอนี้เราจะเห็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีมีตลาดที่ถูกขายเนี่ยหลักๆคือสองตลาดครับ คือเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวัน
ค่ะ
มันมีคำอธิบายชัดเจนง่ายๆคือตลาดไหนก็ตามที่มีหุ้นเทคอยู่ ตลาดนั้นถูกขายครับ เพราะว่ามันก็ล้อมาจากสิ่งสิ่งที่คุณ คุณแสบพูดนั่นแหละ งบ NVIDIA ออกมาดี แต่ Outlook เนี่ย ไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีนะกำไรเนี่ยรายได้เขาคาดการไว้ สาม สามหมื่นสองพันล้านเหรียญสหรัฐในไตรมาสที่สาม
ครับ
ตัวเลขที่บริษัทพูดเนี่ยออกมาเนี่ย มันมันน้อยกว่านั้นนิดหน่อยเอ้ยคาดการสามหมื่นหนึ่ง คาดการสามหมื่นสองดิน้อยกว่านิดเดียวเอง
อืม
อืม
ขาย
คนก็ตกใจผมว่ามันมันเป็นมัน
อยากขายอยู่แล้วเหมือนอยากขายอยู่แล้วอ่ะ
มันอยากขายอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายก็เทกระจาดหุ้นเทคมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่อง
อืม
fund flow เนี่ยถามว่ายังเข้าเอเชียอยู่หรือเปล่ายังเข้า อี เอ็ม อยู่หรือเปล่าเข้าครับ ยังเข้าเพราะว่าอ่าเพราะว่าตอนนี้การที่เฟดเริ่มมี direction เรื่องดอกเบี้ยชัดเจนมากมันทำให้ flow ที่เคยชะงักในตลาดหลายๆที่เนี่ยเริ่มกลับเข้ามาเหมือนเดิมแต่อาจจะยกเว้นอย่างที่ผมบอกอะตลาดไหนมีเทคเนี่ยตลาดนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเรื่องจีนเองก็อาจจะเป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าจีนเองหลังจากที่มีการ ปรูฟมาแล้วว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ย หลายๆตัวไม่ช่วยเท่าไหร่ แล้วก็เศรษฐกิจจีนยังแย่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟลที่เข้าในจีนเองก็จะน้อยลงไปด้วยส่วนญี่ปุ่นก็จะลักษณะคล้ายๆกันคือญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาผ่านจุดสูงสุดมาแล้วแม้ว่าวันนี้ดัชนีจะกลับขึ้นมาแต่ก็มันผ่านจุดพีคไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดญี่ปุ่นก็อาจจะเห็น
อืม
net sell ได้เพราะฉะนั้นถามว่า fund flow เข้าไหมเข้าครับไทยเองก็น่าจะเป็นเป้าหมายหนึ่งเหมือนกันเอ emerging หลายๆตัวก็จะเป็นเป้าหมายหนึ่งเหมือนกันเพียงแค่ว่า ตลาดไหนที่เคยดีมาก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะไม่เข้ามันจะออก แต่ว่าตลาดไหนที่ไม่ค่อยดีเนี่ยจะเข้า
อืม
นะครับนี่ผมพูดฟันโปให้ขนาดนั้นก็แล้วกัน แล้วก็ส่วนของไทยเนี่ย เราจะพบว่าเขาเข้าหุ้นไทยติดต่อกันมาห้าวัน มันจะมาจากเรื่องหนึ่งคือเขาขายไปเยอะ สองคือเขาต้องทำ cover short เพราะว่า ตลาดไทยมันเปลี่ยนทางอีกอย่างหนึ่งคือ มาตรการตลาดหลักทรัพย์กับกลตที่ออกมาเนี่ย มันบีบให้เขาเนี่ยต้องทำ cover short หุ้นกลับเข้ามาครับมันนี่คือฝรั่งเนี่ยน่าจะซื้อหุ้นในช่วงนี้อยู่
อืม
นะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวช่วยด้วยก็คือเรื่องบาทแข็งครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นทำให้ตัวเขาเองนั้นเนี่ยรู้สึกน่าจะโอเคนะครับ กับการที่เข้ามาซื้อหุ้นในตอนนี้ด้วยครับ
อ้าว อ้าวนะครับโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าดูแบบนี้เนี่ยคือหลายคนอ่ะเริ่มไปมองในฝั่งของต่างประเทศแล้วเริ่มกลัวว่าเอ๊ะจะมันกระทบกับ
ค่ะ
ครับ
ไทยเปล่าแต่ถ้าฟัง
อืม
ครับ
จากพี่มงคลมันก็ชัดเจนว่าก็เขาออกจากต่างประเทศแล้วก็เข้าไทยมีโอกาส
ครับ
เข้าเอเชียเรา
นะครับ
ครับ
อ่ะไปที่แนวรับแนวต้านของหุ้นวันนี้หน่อย อยู่จุดไหนอย่างไรเชิญฮะ
โอเค เดี๋ยวผมเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ทีละตัวเลยนะเดี๋ยวผมขออ่ะ
โชว์กราฟหน่อยโชว์กราฟ
ผมไปที่หน้านี้ก่อน เอา SCB เค ที บี ก่อน True Advance นะครับทีละตัว
กับ
SCB เนี่ยเดี๋ยว X นะฮะ ตลาดตอนนี้เนี่ยพอเขาปัดประกาศ X แล้วมันจะสตันแล้วตอนนี้ SCB เนี่ยผมมองว่าจังหวะการซื้อเนี่ยตอนนี้ซื้อได้นะ รอรอแถวราคาประมาณ หนึ่งร้อยหก ครับ แล้วก็โหไว้นิดหนึ่งเป้าเนี่ยใกล้สุดก็ หนึ่งร้อยสิบ นะครับเค
อืม
ที บี เองนะครับ เค ที บี เค ที บี นะครับก็เช่นกันนะก็ตั้งซื้อประมาณแถวๆสิบแปดบาทห้าสิบ เอ้ยประมาณ สิบแปด บาทครับ แล้วก็เป้าสั้นเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆสิบ
ค่ะ
สิบเก้า บาท เค ทีบี
อืม
ก็มีเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมว่าน่าสนใจ แล้วเพราะว่าการจ่ายเงินปันผลของเขาเนี่ยมันจ่ายปีละครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวพอ X รอบแรกของธนาคารอื่นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเข้าที่ตัวเขาเองนะครับตัว SCB เอ้ยตัว เค ที บี ยังโอเคอยู่ True เองเนี่ยผลประกอบการในเชิง อี บิทดา ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องผลประกอบการวันนี้ราคาหุ้นมาพักแถวๆสิบ บาทกว่า จริงๆผมเคย expect นะว่ามันอาจจะขึ้นไปถึง สิบสอง บาทได้เหมือนกันตัวนี้ก็
อืม
ลองดูกันนิดนึงฮะใครที่ชอบใครที่ชื่นชอบตัว True หรือใครที่เล่นอยู่ประจำเนี่ยจังหวะนี้พักตัวก็ลองดูครับก็หุ้นตัวนี้น่าจะโอเค
ค่ะ
เราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์พื้นฐานนะแต่ว่าเรามองในเชิงกลยุทธ์ว่าหุ้นเนี่ยผลประกอบการมันดีขึ้นเรื่อยๆราคาหุ้นก็น่าจะขึ้นได้เหมือนกันนะส่วน Advance นะครับ Advance ตัวนี้ก็ เริ่มพักตัวจริงๆก็พักตามตลาดนั่นแหละ นะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็ผมมองว่าจังหวะซื้อตัวนี้ก็อาจจะรอหย่อนนิดนึงแถวแถวๆมาสักสองร้อยสี่สิบบาท นะครับแล้วก็เป้าแรกประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับตัวอีกตัวนึงคือตัววา นะครับวาเองนั้นเนี่ยก็ วันนั้นแรงไปนิดนึงนะวันวันเมื่อวันซืนนะขึ้นไปถึงห้าบาทสี่สิบห้าแรง
ค่ะ
ผมก็บอกว่ารอย่อดีกว่าฮะแถวๆประมาณซื้อแถวแถวแถวๆประมาณสักห้าบาทสามสิบ
อืม
แล้วก็กินรอบใหญ่ที่ประมาณห้าบาทหกสิบครับตัววาครับรอจังหวะซื้อนี่จังหวะที่อ่อนตัว ทุกตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย รวมถึงตัวตัวนี้ด้วยนะครับคือ Gulf Energy เนี่ยก็ อยากให้เป็นการรอซื้อในจังหวะที่อ่อนตัวมากกว่า เพราะตลาดตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการ consolidate มากกว่า กราฟเองก็จังหวะซื้ออยู่แถวๆมาสักห้าบาทอ่ะห้าสิบบาทถ้วนครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ลงมาก็จะเป็นจังหวะซื้อได้ครับ เป้าแรกที่เรามองอยู่ในใจตอนนี้ก็คือประมาณห้าสิบสองบาทครับ นี่คือทั้งหมดหกตัวมั้งที่
ค่ะ อืม
ที่เราอยู่ใน list ที่เราชอบนะครับ
ค่ะ จัดเต็มค่ะขอแถมตัวหนึ่งค่ะตัวที่เป็น cover short ที่น่าสนใจตัว เอ โอ ที ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ โอ ที เนี่ยสัญญาณมันมันก้ำกึ่งครับ
อืม
คือ เอ โอ ที เนี่ยมันมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมันขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมไปต่อ แล้วก็แป๊กอยู่แถวๆหกสิบมันมันเป็นสัญญาณที่สำหรับผมเองนะ ผมมีประเด็นส่วนตัว เอ โอ ที อยู่แล้วว่า เอ๊ะทำไมข่าวลบหลังๆมันช่วงนี้มีเยอะ ถึงจะไปลงทุนอะไรเพิ่มตามที่การคาดการณ์ว่าขยายสนามบินเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมว่ามันก็เป็นการลงทุนเนี่ยใช้เงิน มันก็ไม่ใช่ข่าวบวกเท่าไหร่นะครับ สถานการณ์กลุ่มท่องเที่ยวเองตอนนี้มันก็ไม่ใช่ seasonal ด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่า เอ โอ ที เองเนี่ยไม่ไม่ว่าจะมองในมุมราคาหุ้นหรือมองในมุมข่าวสารเองเนี่ยมันมันดูก้ำกึ่งว่ามันจะมันอยากจะไปต่อหรือมันอยากจะพักกันแน่มัน เอ โอ ที เนี่ยผมมองอย่างนี้ก็แล้วกัน ใครมีอยู่ถือต่อครับ แต่ถ้าเกิดราคามันเกิดวกตัวกลับไปจริงๆ คือมันลงไปต่ำกว่า ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยอันนี้อาจจะต้องคัดนะครับ แต่ถ้าเกิดราคามันอยู่แถวๆหกสิบ บาทบวกลบเนี่ย ผมว่าถือต่อครับนะครับ
โอเคค่ะมาที่คำถามจากทางบ้านบ้างนะคะตัวแรกค่ะ ซี เอช จี ค่ะซื้อถั่วดีไหมคะเหมือนมีอยู่แล้ว
โรงพยาบาล ซี เอช จีสำหรับผมเองซื้อถั่วไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อยู่ที่ทุนเท่าไหร่ฮะถ้าเกิดทุนเรา อย่างเช่นเพิ่งซื้อไปสดๆร้อนๆคือซื้อสองบาทหกสิบกว่า
อืม
สองบาทห้าสิบสี่มันยังมันยังไม่พอในการถัวแก็บไม่พอนะครับ ก็ต้องถือต่อไป แต่ถ้าเกิดคนที่มีทุนสูงมากคือสามบาทบวกเนี่ย ผมว่าอาจจะใช้จังหวะนี้ในการถัวได้ครับ
อ่าฮะมีคำถามเดียวกันเลยค่ะ
ครับ
เค เค พี ซื้อถั่วได้ไหมคะ
เอ
เหมือน่จังหวะราคามา
อเคเคพีเนี่ยผมผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เค เค พี มันต้องดูเรื่องปันผลนิดนึงนะขออนุญาตดูโอเคนะนิดนึงนะนิดนึงนะเอ๊ะเอาแล้วไงเอาแล้วไง
อืมเป็นช่วงปันผลค่ะ
ทำไม เค เค พี ไม่มีหุ้นขึ้นนิดนึงนะนิด
อ่า คือช่วงนี้ช่วงแบงก์ประกาศปันผล
อ่ะ
ใช่ใช่
เยอะมากนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ครับ ต้องดูนิดนึงว่ามัน X เมื่อไหร่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมช่วยดูให้
ส่วนใหญ่ต้องแนะผมจะแนะนำอ่ะมาส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดคนที่จะซื้อแบงค์นะครับ ถ้าจะถัวเออเหมือนกับ SCB นะ ถ้าจะถัวเนี่ยไปถัวหลังวัน
อือฮึ
X ครับ
อ่าฮะ
อย่าไปถัวตอนก่อนก่อน X ครับ มันมันมันจะได้ราคาที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น เค เค พี เนี่ย เอ็กซ์ ดี วันที่ สี่ กันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นไปถัวหลังวัน
อือฮึ
X เอ็กซ์ ดี บาท ยี่สิบห้า ถ้าเกิดเราบอกว่า สี่สิบห้า ลบบาท ยี่สิบห้า เหลือประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยผมว่ารอหลัง X แถวๆประมาณ สี่สิบสาม บาทเนี่ยเราค่อยถัวดีกว่าครับ
ค่ะ เอส ที เอ กับเนยยางพาราตอนนี้น่าสนใจไหมคะ
ยางราคาพุ่งแรงนะ แรงมาก เก้าสิบ บาทต่อกิโลเลยมั้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนเนอใช่ไหม
ค่ะเนยค่ะ
อืม
เพราะผมเองเนี่ยผมมองอย่างนี้นะ ผมมองว่าตัวตัวราคายางที่ขึ้นมาเนี่ยได้ประโยชน์ไหมได้ แต่จะไปได้ประมาณสักสองไตรมาสข้างหน้า
อืม
หุ้นในตัวหุ้นเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะมองว่า ถ้าเกิดเรามองว่าตัว เรามองผมมอง commodity นะผมมองว่า commodity ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เองมันมันมีความไม่แน่นอนสูงการที่ราคายางอาจจะเป็นด้วยเหตุผลธรรมชาติของของตัวยางเองก็ตามผมมองว่าน่าสนใจไหมผมไม่น่าสนใจครับทั้งทั้งคู่เลยเพราะว่าผมผมคิดผมกังวลว่าไอ้ราคายางที่ขึ้นเนี่ยทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น เอส ที เอ หรือ เนอร์ เนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันชั่วคราวแล้วเดี๋ยวมันก็ตกลงมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันสูงเกินไปเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานครับ
อือฮึ ค่ะ
ผมไม่เชียร์นะสำหรับทั้งสองตัวเลยนะ เอส ที เอ แล้วก็ตัวเนอร์ครับ
อือฮึโอเคค่ะถัดไปเป็นตัวของฝั่ง mai บ้างค่ะตัวสปาค่ะ
อ่าก็ไม่ค่อยเล่นกันนะหลังๆสปาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นกันนะผมว่าผมไม่แน่ใจคำถามจะเป็นยังไงถ้าจะดักซื้อซื้อล่างโอเคครับหกบาทอย่างเงี้ยซื้อได้
อือฮึ
เล่นรอบหกบาทซื้อหกบาทต้นๆขายหกบาทปลายๆได้แต่ถ้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดแบบคิดแบบถือแล้วอมยาวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
อือฮึ
ผมว่าตัวหลังๆมาสปาเนี่ยธุรกิจมันไม่ได้เหมือนมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะหมายถึงว่าหลังๆมาเนี่ยคนคนไม่ค่อยให้ความสนใจกับหุ้นแบบนี้เยอะท่องเที่ยวปีนี้ไม่ดีเลย
อือฮึ
คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันผมมองว่ายาวๆเนี่ยไปไปไปชิปไปเล่นตัวอื่นดีกว่าส่วนติดยาวติดติดมาสูงอยากซื้อเวทเวทไหมเวทเพื่อออกได้ครับ
อือฮึ
คือลองลองพยายามเวทให้แล้วทุนเหลือประมาณสัก ใกล้ๆเจ็ดบาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะโอเคพอ
ค่ะ
น่าจะพอหาจังหวะออกได้ นะครับน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะอีกสองตัวคือ Delta กับ Hana ตอนนี้เข้าได้ไหมคะ
เดลต้าเนี่ยนะครับก็โหเดลต้านี่ไม่ได้หรอกครับเดลต้าไม่ใช่
อืม
คือซื้อเดลต้าสูตรการเล่นเดลต้านะมันเป็นรุ่นที่เล่นยากซื้อถึงแม้จะเป็นบอกผมบอกแล้วมันเป็นหนึ่งในหุ้นที่ติด list ของหุ้น short short covering ก็ตาม
ค่ะ
แล้วตัวธุรกิจดีก็ตามแต่การซื้อเดลต้าต้องซื้อตอนลบครับเพราะฉะนั้นผมบอกไม่ได้นะว่าซื้อที่ราคาไหนแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเห็นเดลต้าลบเนี่ยประมาณอย่างเช่นร้อยบาทอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยซื้อครับอย่าไล่ซื้อครับเดลต้ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือฮึ อือฮึ ค่ะฮาน่าล่ะคะ
ส่วนฮาน่าใช่ไหม เมื่อกี้ฮาน่าใช่ไหมฮาน่าใครซื้ออยากจะซื้อสะสมรอเล่นรอบยาวนะก็จังหวะแถวๆสามสิบเก้าบาทพอไหวครับ
ค่ะ อือฮึค่ะอีกตัวหนึ่งคือ เอช เอช อาร์ ค่ะโรงแรมค่ะ
เอส เอช อาร์ เนี่ยช่วง paper ที่ออกมารอบหลังๆมาเนี่ยน้องก็มีการอัปเกรดตัวกำไรดีขึ้นนะ เพราะเนี่ยใครที่มี เอส เอช อาร์ ถืออยู่เนี่ยผมว่าน่าจะโอเคละตอนนี้
อือฮึ
นะครับที่เคยติดอยู่สูงโอเคอยากเล่นอยากเล่นแบบอยากซื้อเก็งกำไรนะครับผมว่าลองมันก็โอเคนะสองบาทพอซื้อได้ครับแต่ก็อยากให้มีจุด
ค่ะ
cut ด้วยถ้าเกิดราคาต่ำกว่าบาทเก้าสิบให้ cut ด้วยเหมือนกันนะครับเป้าแรกที่มองไว้คือประมาณสองบาทยี่สิบครับถ้าซื้อตอนนี้นะครับ
โอเคค่ะขออีกตัวหนึ่งในฝั่งของ mai คือตัว Master ค่ะ
Master นี่คือเหมือนกับขึ้นวันลงวันอารมณ์ประมาณนี้ นะครับ Master เล่นค่อนข้างบอกได้เลยว่าเล่นยากนะครับ ทรงตอนนี้เป็นทรงเด้งกลับ เพราะฉะนั้นมีอยู่ถือต่อครับ ขายแถวๆประมาณ สี่สิบหก บาทขายนะครับ เอ่อ อยากจะเข้าซื้อตอนนี้ได้ไหมได้ครับ ซื้อตอนนี้ได้ สี่สิบสี่ บาท แต่ก็ต้องมีจุด cut loss ในตัวเองด้วยครับ ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่สิบสอง บาทให้ cut loss นะครับ ตัวนี้ครับ
ค่ะ ตัวสุดท้ายคือเจ้าสัวค่ะ H C H S H O A ค่ะ เจ้าสัว
ไม่ใช่ไหม เอส เอช โทษที เอส
เอ๊ะ
เอช
อ่าใช่ครับเจ้าเจ้าสัวครับ
อ่ะ
S H O
ค่ะเจ้าสัว ค่ะ
เอ้ย เมื่อกี้ผมพิมพ์ถูกวะนี่ ผมมันไม่ขึ้น
S H A O
A O A O ค่ะก็ไป
เฮ้ย
O A กัน
เอา ไอ โอ หรือ โอ เอ
A O ค่ะ
A O A O เจ้าเจ้าอ่ะ พี่
A O A O
โอเค
ค่ะ
คุณเจ้า
โทษที โทษที ไม่ไม่
ครับ
ไม่ค่อยได้ขี่หุ้นตัวนี้ มันเป็นข้าว ไม่ค่อยมีคนถาม เอ่อ ตัวนี้นะครับ ก็ในมุมมองผมเอง ผมมองว่า ดูยากนะ เอาเป็นว่าขึ้นก็ยาก ลงก็ ลงก็ยากเหมือนกัน อ่ะ เอาเป็นว่าคงเป็นแนวไซด์เวย์ไปก่อนกันแล้วกันตัวนี้ มองนี้นะฮะ
ค่ะ
ใครมีอยู่ถือต่อ ถ้าเกิดซื้อเพิ่ม ถ้าอยากซื้อเนี่ย รอราคาต่ำกว่านี้หน่อยดีกว่า พอซื้อตอนนี้ไม่รู้มันจะ มันจะ มันจะกลับลงมาต่ำกว่า สิบสอง หรือเปล่า เพราะฉะนั้นรอ รอย่อแล้วค่อยซื้อดีกว่าครับตัวนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่มงคล
โอเค ครับขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคล
โอเคครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ